เขาคือคนบาปที่เปี่ยมไปด้วยพลังอันมากมายมหาศาล และเป็นหนึ่งในเหล่า Overlord ที่ทรงพลังเป็นอันดับต้นๆ ของนรกแห่งนี้
Hello. Hello. May I speak now?
You may.
Alastor, pleasure to be meeting you, sweetheart. Quite a pleasure.
สวัสดีเหล่าชาว Hazbin and Helluva ในวันนี้เราจะพาไปเปิดแฟ้มประวัติฆาตกรต่อเนื่องสุดเลือดเย็นและอำมหิต Alastor Alastor นั้นนับว่าเป็นตัวละครที่รับความสนใจพอๆกับ Angel Dust ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเสน่ห์และรูปลักษณ์และก็เสียงรูปร่างท่าทางของพวกเขาทุกอย่างเลย และที่สำคัญที่สุดก็คือ เห็นบ่อยกว่าหน้าแม่กูอีก ในส่วนประวัติของ Alastor นั้นยังไม่มีการเปิดเผยแต่อย่างใดทั้งสิ้น ทางแฟนดอมก็ยังหาไม่ได้ เพราะงั้นทางเราจะไม่ขอเอา fan comic มาทำนะ ขอโทษด้วยนะครับคุณผู้ชมที่รอคอยกัน Alastor ปรากฏตัวครั้งแรกใน Hazbin Hotel Plot เขาปรากฏตัวในฐานะเป็นตัวนำเรื่องและปรากฏตัวอีกครั้งใน comic Day After Life มาเป็นตัวนำเรื่องในชีวิตประจำวันของ Alastor ที่จะเห็นถึงสถานะอิทธิพลและอำนาจของเขาในนรกแห่งนี้ ชื่อจริงชื่อ Alastor เสียชีวิตในปี หนึ่งเก้าสามสาม สาเหตุการตายถูกยิงที่ศีรษะและถูกหมาขย่ำ เป็นเพศชาย รสนิยมทางเพศคือ asexual หรือเรียกว่ารักได้แต่ไม่ใคร่ความสัมพันธ์ก็จะประกอบไปด้วยครอบครัวของ Alastor คือแม่แค่คนเดียว เพื่อนชาลี นิฟตี้ ฮัส แองเจิลดัส โรซี่ ศัตรูก็จะประกอบด้วยเซอร์เพนเชียส และก็ว็อกซ์ ส่วนในด้านพลังและความสามารถ พลังโดยธรรมชาติของ Alastor นี่ก็คือการแปลงกายเป็นร่างปีศาจเต็มตัว เห็นได้จาก comic Day After Life ได้ตอนที่ Alastor ที่ไปซื้อเนื้อที่ร้านขายเนื้อความสามารถเฉพาะตัวการทำพันธสัญญา Alastor จะทำพันธสัญญาโดยราคาคือวิญญาณของผู้เซ็นสัญญาด้วย การทำ broadcasting ก็คือหนึ่งในความสามารถของ Alastor เมื่อตอนที่มีชีวิตอยู่ Alastor มีความเชี่ยวชาญในด้านการเป็นพิธีกรวิทยุ broadcasting และรวมมาอยู่ในนรกเช่นกันก็คือ ก็ได้เป็นพิธีกรจนได้ฉายาว่าเป็น The Radio Demon ความยืดหยุ่นของ Alastor นั้นสามารถดัดแปลงร่างกายได้ผิดแปลกจากธรรมชาติได้เป็นอย่างมาก และมีความสามารถทางภาษาได้ถึงสองภาษาคืออังกฤษและฝรั่งเศส ส่วนเรื่องการทำอาหารของ Alastor นั้นเป็นอะไรที่น่าอัศจรรย์มาก ขึ้นชื่อว่าเป็นนักชิมตัวยงเลย และชอบอาหารของแม่เป็นอย่างมากก็คือแจมบาลายา และต้องเป็นสูตรของแม่เท่านั้น ส่วนเรื่องความสามารถในการทำดนตรี ตัวของ Alastor นั้นแสดงให้เห็นถึงการร้องเพลงในระดับปานกลาง แต่เรื่องการเต้นนั้นเป็นอะไรที่น่ายกย่องเป็นอย่างมาก สามารถสังเกตได้จาก Hazbin Hotel Plot ในเรื่องของสติปัญญานั้น Alastor ถือว่ามีความเจ้าเล่ห์มาก และนั่นคือกลยุทธ์อุบายในการทำข้อตกลงนั้น จึงเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ Alastor มีพลังอันมหาศาล Alastor นั้นยังสามารถร่ายเวทระดับสูงได้ สามารถสังเกตได้จาก Hazbin Hotel Plot สัญลักษณ์รอบๆตัวของ Alastor รอบๆตัวของเขานั้นเอง อาจจะเป็นเวทวูดูก็เป็นได้ ส่วนความสามารถอื่นๆก็จะประกอบไปด้วย ความสามารถในการเรียกเงา การเคลื่อนที่ด้วยเงา การสร้าง portal หรือการควบคุมไฟ หรือการควบคุมพืช การเสกสิ่งของจากธาตุอากาศ หรือการควบคุมแสงบรรยากาศรอบข้าง หรือการเปลี่ยนเสื้อผ้าของตัวเองและคนอื่น คนให้เสียงพากย์กับ Alastor คือเอ็ดเวิร์ด บอสโก แต่คนร้องเป็นคุณเกเบรียล บราวน์ ขอบคุณสำหรับสองคนนี้ครับที่ให้เสียงดีๆกับ Alastor ถ้าข้อมูลผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ยอมรับว่าข้อมูลตัวละครนี้นับว่าน้อยมากจริงๆ แต่ถ้าคุณผู้ชมขอทางเราก็พร้อมจะทำให้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางเรา สำหรับวันนี้พวกเรา ALONGETHER ขอลาไปก่อน เจอกันในประวัติตัวละครคลิปหน้า ทุกท่าน ฝันดีครับ